แบ่งกันแบ่งกันคนละครึ่งไปทางด้านหน้า
ข้างหลังค่ะข้างหลัง
ไปหลังนะไปหลัง
ค่ะไปหลังค่ะ
ไปนี้ก็แพ้หลัง
โอ้พี่ใหญ่
แพพี่ใหญ่เจริญกับแพด้านหลังค่ะ
อ้าวเหรอ
แพละสิบคนค่ะ
แพละสิบ
พวกมึงก่อนได้ไหม
เอาเลยอ่ะ
ก็อยู่ตรงนี้
ผมไม่ไปละ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปปล่อยน้ำ
นั่งได้ใช่ไหม
นั่ง
ได้เลยครับไม่ต้องกลัวเปียก
กลัวตก
ใครอยากทอแพแทนลุงได้เลยนะคะ แต่ตังค์ต้องจ่ายลุง
แต่ลุงคนไหนลุงจะทำอะไรเนี่ยลุงสวัสดีครับ
ครับครับ
ลุงชื่ออะไรอ่ะ
นิดนิด
โอ้เปียกนะเนี่ยลุง
หาเปียกเหรอ
เปียกนี่น้ำหนัก
อ่ะขยับไปท้ายนิดนึงค่ะ
ให้มัน balance balance
ตรงนี้อยู่ตรงนี้แหละค่ะอยู่แถวนี้ค่ะ
เทียบเลย
อยู่ตรงนี้
ตรงนี้วุ่นวาย
ใช่อยู่ตรงนี้แหละ
กลัวตกน้
กลัวน้
ำใช่กลัวตกน้ำ
ำ
ว่ายน้ำไม่เป็น
สองเมตรสองเมตรสองเมตร
ว่ายน้ำไม่เป็นนี่ไม่รอดนะ
ไปล่องแพถ่อแพกันนี่เราอยู่ที่ร้านข้าวใหม่ประมาณครับจุดลงแพของเรา เราจะล่องชมไปตามลำคลองคือคลองอ่าของคลองผีหลอกครับ เราจะไปเจอว่าวันนี้เราจะเจออะไรกันบ้าง ติดตามรับชมครับ
ได้เลยเอ้ยยังไม่ยังไม่จบเรานั่งกันลำประมาณกี่คนครับ
ลำหนึ่งก็ประมาณแล้วแต่ครับแล้วแต่ขนาดของแพครับแพนึงก็อ่าได้ประมาณสิบแพนี้ก็ได้ประมาณสิบสิบคนครับครับ
คิดค่าใช้จ่ายแพงไหมครับ
ก็ตกคนละสามร้อยบาทครับ
ใช้เวลาการท่องเที่ยว
ประมาณหนึ่งถึงสองชั่วโมงครับ
ฟังหน้าตัวเองในแขนนะ
ประมาณหนึ่งถึงสองชั่วโมง
ฮะนี่เราไปใช้เวลาสองชั่วโมงเลยเหรอ
หนึ่งชั่วโมงแล้วแต่ครับแล้วแต่ลูกค้าครับว่าจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
อ๋อคือเราล่องในคลอง
ใช่ล่องไปในคลองครับ
เขาเรียกคลองผีหลอกเหรอ
ใช่ครับเดี๋ยวจะออกไปคลองผีหลอกครับ
จริงๆคุณนายเธอ
จริงไม่ได้ยาวเหยียดเลย
นู่นเอาเปรียบเขานู่นหนีไปอยู่นู่นชื่ออะไรนะคนนั้นนะ
คนสวยที่สุด
มิสแกรน
แกรนมิสแกรน
บุกไม้มือเลยเนี่ยเออ
แหมถ้าเป็นแพเล็กก็ชั่วนะแพยาวเหยียดเลยล่ะ
ได้เหมือนเที่ยวได้บุญอ่ะ
พี่วันอยู่เพิ่งเลยน้องเล็กไปหน่อยแล้วก็
แล้วกรรมการเรา
โชว์โชว์เหรอ โชว์โดดเหรอ
เรื่องประวัติศาสตร์ความเป็นมาของบ้านเราอ่ะ ไม่มีอะไรเลยแค่นั้นแหละ
ไม่ใช่น้ำใครไม่รู้น้ำน้ำพี่เล็กแหละผมไม่เอามา
พี่เล็กออกมาปะล่ะ
น้ำพี่เล็กแหละนี่แหละของพี่เล็กแหละ ของผม
ที่เราจะเอากำไรเนี่ยมาเข้ากองทุนสวัสดิการชุมชนที่เรามองว่าปีนี้เราสมทบไปก็
กิจกรรมอะไรครับวันนี้
อ๋อจิ๊กซอว์ป่าชายเลนครับ
ไหนจิ๊กซอว์ผมไม่เห็น
นี่ลูกตะบูนนะจิ๊กซอว์จิ๊กซอว์จาก
อันนี้เหรอลูกตะบูน
ครับลูกตะบูนมันจะมีฝาครอบของมัน ฝาครอบนะฮะ เราเปิดฝาออกมามันจะคล้ายสมองคนนะฮะเรานึกนึกเราจำเนไอจินตนาการว่าเหมือนสมองคนก็เอามารับสมองเราด้วย รับสมองเรายังไงก็เอาเม็ดมันออกครับ เม็ดออกไว้หนึ่งเม็ดนะฮะ เอาออกง่ายๆสามเม็ดเนี่ย
เอาออกแค่สามเม็ด
เอาออกสามอ่าสามเม็ด
เอาสามเม็ดก็ใส่ให้ถูกครับนะ แล้วคุณขั้นมั่นใจว่าใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
เอ้ย
สองนาทีผ่านไป
แป๊บนึงครับ
สามนาทีผ่าน
แค่สองเม็ดเนี่ยนะ
อีกสองเม็ดเนี่ยผมต้องเปลืองเทปผม
อ่าโอเคโอเค
เหมือนหลอกเด็กนะ เออเอาเอา
ทีนี้ถ้าออกมาแล้วหลายเม็ดเนี่ยมันก็จะต่อยาก
อ๋อคืออันนี้ออกมาเยอะก็ต่อยาก
ใช่อย่างเช่นอันเนี้ยอ่ะ
อันเนี้ยไม่ต้องหาเลย
อันเนี้ยเนี่ยอ่ะ
อันนี้ให้ชั่วโมง
อ่ะเนี่ยอ่ะ
อ่าใส่หัวเลยครับ
ใครเคยต่อแล้วด้วยอ่ะ
ให้ลอง
ลองเลยครับ
ชั่วโมงนึงอันนี้
โอ้โห
เอาละ
ไปไม่เป็นเลย
ไม่ง่ายเลย
ไม่ง่ายไม่ง่าย
อย่าคิดว่าง่ายเลยครับ เดี๋ยวผมตัดก่อนเวลาเดิน